ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาใช้ Halvantic ในการ PVP นั่นเองนะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมไม่ได้อยู่ใน Battle Colosseum นะ คือมันผมอัดแล้วแหละแต่ว่า ไฟล์มัน crash แล้วผมก็ลืมอธิบายเซตไปด้วย ว้าว ดีไปเลย แต่ผมจะไม่อธิบายเซตนะ ก็นี่ผมกำลังลาอยู่แล้วก็ ก็ผมก็นึกได้ว่าผมลืมอธิบายเซตนะ ก็มันดูเซตกันเลย นี่คือ Halvantic ที่ผมใช้เซต คือปกติเนี่ย คนอื่นเขาจะใช้ Very Brainy นะ Very Brainy Clumsy แล้วก็ Tender นะ เพราะว่าให้ตีแรงๆใช่ไหม แต่ Halvantic เนี่ย เนื่องด้วยที่มันตีแรงอยู่แล้ว เลือดก็สูง Defense ก็โอเคนะ ผมก็เลยอ้าวใส่ Nimble เข้าไป จะทำให้มัน outspeed ไอ้ Halvantic ตัวอื่นๆไง ที่มันเป็น Very Brainy ไง เข้าใจนะ แล้วก็ใส่ Special T Boost ไปด้วย ส่วนใหญ่เขาก็ใส่เซตนี้แหละ แล้วก็นี่คือ move นะผม ทุกคนถาม เฮ้ยที่ทำไมไม่ใช้ไอ้นั่นอะ Baleful Blast กับ Thunder Crash ผมก็จะบอกว่า Thunder Crash เนี่ยมันจะ take damage ใช่ไหม ถ้าเราจะ take damage ไปด้วยไง Thunder Crash เนี่ย ก็เราต้องใส่ Helmet แทน Specialty Boost ก็ผมก็เลยใส่ Electro Punch แทน ซึ่ง Daze เนี่ยมันมี Daze เนี่ย มันมีประโยชน์ Paralyze ก็มีประโยชน์ด้วย สองอย่างนี้มีประโยชน์มาก ซึ่ง Thunder Crash เนี่ย มันจะ flinch มันมีโอกาสแค่10%ไง แต่ว่าไอ Daze เนี่ยมันมีโอกาสตีตัวเองด้วย ซึ่งอันนั้นจะดีมากนะ แล้วก็ Venom Chomp Venom Chomp เนี่ยมัน flinch ได้ ผมก็เลยมาแทน Thunder Crash ไอแบบแทน Baleful Blast เพราะ Baleful Blast มันมีไอ้นั่นมันติดแค่พิษอย่างเดียวอย่างอื่นมันไม่ติดเลย ก็เลยใส่ไอ้นี่แทนนะ Venom Chomp นะ แล้วก็เรามาดูที่ TP นะ ที่ TP นะ เราจะมาดูที่นี่ตรงนี้ ผมใส่ 200 speed เพื่อให้มันเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็ 200 มี attack เพื่อให้ตีแรงที่สุดนะ แล้วก็ที่เหลือก็ไปที่เลือดกับ Energy นะใส่เลือดไว้เยอะๆหน่อย จะได้ให้มันรีเพจได้นะ แล้วก็มาเจอกันใน battle แรกเลย let's go โอเค เจ้าสแน็คกี้มีดากอนเป็นเทรดซูลองซูลองเอานี่มา Never มาโปรโตคอนนี่มาโอเค สเตรโซ ตีได้ ตีได้ สเตรโซสองตัวนี้ ไปชูฟลัชชี่ Go for provoke ยับมันจะก้อนแตกไป ไม่ใช่สิสแน็คกรุ๊ปลงไปแล้วล่วงไปแล้ว ผมจะไปสำหรับ Halvantic นี่อาจจะเป็นเรชูฟาชิมุตากอน โอกาสที่จะเป็นเรชูฟาชิมุตากอนสูงมาก ติ๊กติ๊กซื้อ Halvantic avoid attack แล้วก็จัดการอุตากอนลงไป ผมควรจะไปสำหรับ Poison Bar เมื่อตอนที่กินากิ ใช่ ตัวอะไรเข้ามาก็จะโดน damage จะสลับเดลดิก ว้าว ว้าว นั่น damage นั้นสูงจริงๆเลย โดยสำหรับ Power Set สลับเป็น Power Set อันสุดท้าย not very effective อะไรเข้ามาก็จะโดน damage จาก Power สุดท้าย เดลิกเลือดมันน้อยจังนะ ตัวอะไรมาต่อเขายังมีอุตากอนอยู่ซึ่งน่ากลัวมาก มูตากอนน่ากลัวมากเลยตอนนี้ โอ้ยกดผิด Colossotrops Colossotrops ก็ต้องไปชาทิกิแล้วล่ะตอนนี้ ชาทิกิ ชาทิกิไปรอหมักบลาสหรือไปสอนไฟเบรด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหมักบลาสหรือไฟเบรด ผมว่าจะเอาไปสำหรับไฟเบรดดีกว่าเพราะว่ามันมีฟูบาชี Yes ติดเบิร์น ชาทิกี รอดอีกประมาณ1ฮิตก็ไปสองริจูเนต ใช่ ผม สำหรับเวกดีกว่า เอาเนจีคืนมา อ่าฮะมันจะหมด energy แล้ว แล้วผมก็จะไปใส่ Rejuvenate อีกรอบ เย็บ เรียบร้อย และ Fire Breath อะไรเข้ามาถ้าเขาสลับผมว่า จะโดน damage นะแล้วก็ทุกคนก็จะงงว่าเฮ้ยพี่พูดในคลิปแล้วเหรอใช่ผมจะพูดในคลิปแล้ว ก็น่าจะเป็น hint สำหรับคลิปที่ผมกำลังจะทำ นะ จะเป็นแบบมันจะเป็นยังไงนะคลิปแบบ ใหม่อะที่ผมจะทำนะ ก็ต้องรอไปแล้วกันนะเซฟลอป oh no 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 this bad Cephalop oh no oh oh no ชิกิรอด yes yes oh ชาติ รอดแต่ชาติกิ ผมจะ double switch ผมจะต้อง save ชาติกิไว้ก่อน สำหรับโปรโตคอน ไม่สิโปรโตคอนมัน ผมจะซัก ชาติกิ เรา อ๋อ no ไม่นะ ชาติกิหมดเอนจี อ๋อ no ผมจะ save ชาติกิดีไหมไม่ save อ่ะไม่เอา ยังไงก็ตายอยู่แล้วสติกีไม่รอด ใช่ Never ผมจะสลับเป็น Halvantic Vantic ไปสลับ Electro Punch ผมว่าไปสลับ Electro Punch ดีกว่า โอเค ทุกคนก็ถามว่า เฮ้ยทำไมไม่ใช้ Thunder Crash หรือไม่ก็เป็นเบฟูฟ้าใช่ไหม เพราะ Halvantic เนี่ย ถ้าเกิดเราดูที่ Halvantic ใช่ไหม แล้วเราดูที่ Electro Punch กับ Venom Chomp เนี่ย มันมีไอ้นั่น ผมดูที่ไอ้นั่นได้ว่าไหนอะ แต่ว่าเอฟเฟกใช่ ผมดูที่เอฟเฟกดีกว่า เอฟเฟกมันดีกว่าท่าพวกนู้น ซึ่งทุกคนเขาก็จะคิดว่า ก็พี่ก็คิดไปอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าเรามาดูที่ Halvantic Attack เนี่ย มันสูงอยู่แล้ว เราก็สามารถที่ใช้ท่าพวกนี้ได้ นะ ผมจะไป ไม่ใช่ลืมไปว่าสปูดนี่ว่า ซูลอง อ้าวต้องไปทางอีโต้คัน ซูลอง ผมจะต้องไปทำพาไปเสกของเราถึงมันอึด พอสมควรเลย Elemental Burst เย็บ ฮาเวสยังรอดอยู่ จะแซกฮาเวสเลยแล้วกันนะ เพราะมันทำอะไรไม่ได้ละ ฮะสตูบาซูลอง ฮะ ผมไม่เคยเห็นนะสตูบาซูลองอะ สวยแล้วไง ฮาเวนติก นายต้องจัดการซูลองได้ please please yes Halvantic จัดการซูลอง สุดท้ายมือดราก้อน ใช่ Halvantic จะฆ่ามือดราก้อนหรือได้หรือไม่ <laughs> ไม่รู้ Halvantic ไม่ได้ โอ้คลีอีก โอ้ no โอ้ no โอเค never จัดการ GG โอเค ไปแมตช์ต่อไปกันเลยทุกคน โอเคทุกคน อัดเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะการอัดผมมัน crash ไปเมื่อกี้นี้ก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกรอบ นะ แต่มันก็มีแค่บางส่วนที่ยังรอดอยู่นะ No no ไม่ดีเลยสองตัวนี้ โอ้ no โซเลนไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ไม่ใช่สเนกี้ ผมว่านี่มีดีกว่า Nevermare กันมันจะดีมากเขาไปเสกต้นไซ โอดาโช สเนกิฟลงแรกก่อนเลย เย็บ โอดาโชไม่โปรโตคอน โอ้ no โอ้ no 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 โฟโตกอน ผมเลือกอาชาทิกิมา อะไรผมไปสำรวจได้ไหม ไปสำหรับ Nevermare Destroy ไม่เข้า ผมว่าเขาไม่อยู่เขาจะไม่สลับแน่ๆเขาจะสลับแน่ๆดูแล้ว ยังไงเขาไม่ stay in หรอกหรือว่าเขาจะกดเดจาวูแล้วแต่เขานั่นไงสลับออกไป โอดาโชนั่นไงตัวนี้มาแล้ว โอดาโชมาแล้ว แพนทอมสเลดเนเวอร์เม โด ลืมไปว่ามีดอกนี่หว่า จะไปเจอแพนทอมสเลดอีกรอบ ไม่เข็ดได้ดู ดอดอีกแล้วเหรอเฟลเรียบร้อย damage ยิมีแต่ damage boy let's go เขาจะต้องไปสำหรับ สักอย่างผมจะไปทำบูกับ นั่นไง นั่นไง <laughs> ฟรีบูกับ boy thank you for free บูกับ boy yes บายบายโอดาโช บายบายโอดาโช ตอนนี้ Nevermare กำลังสวีปไม่รู้ Halvantic จะได้ทำอะไรไหม <laughs> ไม่รู้ Halvantic จะได้ทำอะไรไหมเนี่ย อาจจะได้ทำนะครับ มูตากอนออกมาอะไรอย่างนี้ บูเนริ โอ้ ได้ส bad idea โบ เขาบอกเลยนั้นเป็น bad idea มากเพราะ Nevermare ผมมัน มีบุกับ2รอบแล้วผมไปสอนพายโอสแลชได้เลย ได้ส bad idea body ไวกว่าเหรอผมรอด attack นั้น your bad idea บูเนริบายบาย <laughs> ตัวอะไรออกมาต่อ ตกลง Halvantic จะได้ทำอะไรไหมเนี่ย งั้นก็ต้อง เอ็กซ์แท็กฮะ ฮะ วะ กูงงว่ะ ไม่แน่ใจรู้สึกว่าโปรโตคอลจะช้ากว่าใช่โปรโตคอลช้ากว่าเนเวอร์แมน ไม่ตายอีก no <laughs> เพื่ออะไร Neverman ก็มันไม่อึดขนาดนั้นอีกแล้วเพื่อน Halvantic ออกมา อ่าฮะ ผมว่าไปสาวแกสซี่ฮาวดีกว่า เรียบร้อย bye bye โพโตกอน เรียบร้อย ตอนนี้รู้สึกว่า Halvantic สามารถ sweep จากตรงนี้ได้เลยใช่ไหม ใช่ มัง Halvantic มันอึดอยู่แล้ว มาดี อย่างนั้นแหละ มันไม่ตาย <laughs> ไม่ miscalculated I just miscalculated no ไม่นะ ไม่นะ Halvantic ไม่ โอเค ตัวอะไรโดน damage ต่อเวสเซเลนโอเคครับ Free damage Free damage yes sir Free damage ครับ thank you Halvantic is a beast <laughs> Halvantic จัดการได้ทุกอย่างอะ ชูลอง oh no ไม่มี energy แล้ว อ๋อ เฟรลแล้วกันนะ เรียบร้อยชูลองไว้บ่ายละ GG อ๋อ no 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 ไม่ดี Halvantic Snake ว่าไม่ทางผิดต้องอย่าง Halvantic เลยงั้นก็ ถ้าจัดการ Halvantic ฝ่ายนั้นได้ก่อน ก็ได้เปรียบ เพิ่นนายเรามีนี่อยู่ Nevermare Nevermare ก็ได้อยู่แต่ตัวนั่นนะมีปัญหา เราก็ต้องให้ งั้นเอาอะไรไปอะ ตัวอะไรตีมันได้บ้างก็มีแค่ Harvest ตัวเดียว เอา Harvest lead แล้วกัน ไม่ มี lead แล้วกัน ฮิมบือ ฮิมบืออย่างนั้นเหรอ ฮิมบือ เอาไปสำหรับ Metal Bird อย่างนั้นแหละ I'm not greedy body <laughs> อย่าคิดว่าผมจะไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหยิบชาติกิไม่ ลืมเอาชาติกิมาไม่นะ ลืมหยิบชาติกิมา สวยแล้วไง <laughs> ลืมเอาชาติกิมา น่าจะเอาชาติกิมาแทนไอ้นั่นนะ Neverman หรือไม่ก็ Snake Cube แต่ว่าผมดันลืมเอามา <sighs> ซูลอ ผมไปสาม free damage แล้วกันนะ ผมมีวอลเพร์ลซึ่งน่าจะรอดได้อยู่ Yes sir. ไม่รอด Thunder Strike ผมจะไปหา Halvantic Yes, Thunder Strike แล้วก็ไปสำหรับ Gastly นั่น Gastly Glass รู้สึกว่ามันจะไม่มีไอ้นั่นเลยสักตัวใช่ไหมไม่มีทิคลิปใช่ทิคลิป เวสเฟอราตูจะเป็นปัญหามาก อย่าเวสเรเวนไน Oh no. Oh, that's bad. That's bad. That's bad. ฮะครึ่งหลอดเลยเหรอครึ่งหลอดเลยเหรอ Halvantic ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ Halvantic ขนาดนั้นเลยเหรอไม่กี้เยอะอยู่นะ เอ็กซ์ตรีม บายบายเรเวนไนนะตัวอะไรออกมาต่อ Halvantic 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 ผมไปแล้ว Poison Barbs นี่คือพันถึงไม่ทันด้วยเควสอะไรชอมรอดหรือไม่รอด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 Aggressive ใช่ไหม ผมจะต้องไปสอน Harvest Harvest จะรอดได้อยู่ถ้าเขาคิดว่าผมมีโอกาสที่เขาจะไม่สลับสูงมาก นั่นไง นั่นไง Everyone did this stupid mistake, bro. <laughs> นั่นไง นั่นไง ทุกคนก็ไม่ได้ <laughs> ทุกคนดูถูกฮาเวสกันเนี่ยแหละถึงได้แพ้กันเนี่ย เนี่ยทำไมทุกคนถึงต้องดูถูกฮาเวสเซกด้วย เพื่อดูถูกฮาเวสเซกไปก็รอดไม่รอดเนี่ยอ๋อ free damage yes ฮาเวสเซกมันอึดเว้ย เหลือเลือดตั้ง200แน่ Blaze Punch ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่แล้วมัน burn อีก เหลืออีกครั้งเดียวมันก็ตายแล้ว ก็ไปสลับบูกับได้อีกรอบหนึ่ง สลับบูกับได้อีกรอบหนึ่ง หรือเขาจะรอดรอดฮาเวสิกรอด Burn จะ burn ฮาเวสิกลงไปเหลืออีกแค่55เลือด ซึ่ง อ้าว ผมก็ใช้ Halvantic เสร็จแล้วทุกคน นะ OP ขอบอกเลยว่า OP OP แน่คือ Halvantic เนี่ยสามารถเป็น Uber ได้เลยนะ แต่ปัญหาของมันอยู่คืออย่างเดียวคือ มันแพ้ธาตุดิน นั่นแหละมันแพ้ธาตุดิน แต่มันดีและตีแรงมาก ตีโคตรแรงเลยอะตัวเนี้ย ตีอย่างแรงอะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันทุกคน เจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย